สวัสดีครับสำหรับหัวข้อคลิปนี้นะครับก็เป็นอยู่ในหัวข้อของปวดศีรษะที่ต้องรักษาไปพบแพทย์ฉุกเฉินนะครับมีอาการอะไรไหมที่ว่ามันจะเตือนเราหรือญาติเราให้พาคนที่ปวดศีรษะเนี่ยไปหาหมออย่างฉุกเฉินนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นถ้าไม่มีอาการเหล่านี้จะไม่ต้องไปหาหมอนะครับอันนี้หมอแค่เป็นลิสต์ อาการน้อยๆสั้นๆว่าปวดแบบนี้นะต้องไปหาหมอฉุกเฉินนะครับก็ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าปวดศีรษะรุนแรงปวดอยู่ๆเนี่ยก็ปวดขึ้นมาเลยนะรุนแรงแทบจะระเบิดเลยนะปวดแทบจะระเบิดปวดแบบเฉียบพลันนะครับทันทีปวดแบบเหมือนฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเราก็คงจะไม่ชะลอไปซื้อยากินอยู่แล้วใช่ไหมครับนะถ้ามีอาการปวดแบบรุนแรงแทบระเบิดเลยเนี่ยก็ต้องไปหาหมอฉุกเฉินแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าต้นเหตุของเขาเนี่ยมันก็มีหลายอย่างแหละแต่ถ้ามันเป็น ภาวะที่อันตรายจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตในเวลาอันสั้นได้เลยนะครับ ถ้ามีอาการอย่างเงี้ยให้ระวังเรื่องเส้นโลหิตในสมองแตก เส้นโลหิตในสมองแตกไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นอายุมากนะครับต้องเป็นอายุน้อยก็ยังได้เลยนะครับ อาการก่อนหน้านี้ทำอะไรเป็นมีอะไรที่จะทำให้เรา เส้นโลหิตในสมองแตกหรือปวดรุนแรงอย่างนี้ได้เช่นว่า บางคนเนี่ยไอแรงๆมากๆเนี่ยนะก็ทำให้เส้นโลหิตสมองแตกได้หรือมีอาการปวดศีรษะแบบนี้ได้นะครับหรือยกเวทยกน้ำหนักออกกำลังกายหนักๆเนี่ยก็ทำให้เรามีอาการปวดรุนแรงเหมือนฟ้าผ่าทันทีได้เช่นเดียวกันนะครับหรือบางคนสังเกตไหมครับว่ามันจะมีข่าวที่ว่ากำลังมีกิจกรรมทางเพศเนี่ยก็ทำให้เสียชีวิตได้ก็เช่นเดียวกันก็ทำให้ปวดศีรษะรุนแรงได้เช่นเดียวกันซึ่งถ้ายิ่งมีอาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกหรือชาครึ่งซีกหรือเอ่อไม่ได้สตินะมีอาการอาเจียนพุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ตัวแต่ถ้ารู้ตัวเนี่ยเรามีอาการปวดที่บริเวณกระบอกตาหรือเบ้าตาเนี่ยด้วยแล้วก็ปวดรุนแรงอย่างเฉียบพลันทันทีเนี่ยต้องไปพบแพทย์ฉุกเฉินเลยนะครับมันจะมีอีกอาการหนึ่งซึ่งจำเป็นที่จะต้องไปหา หมอเพื่อตรวจรักษาอย่างฉุกเฉินก็คือ ปวดศีรษะจนต้องตื่นจากการนอนมันแปลว่าปกติเนี่ย ถ้าเราปวดศีรษะจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อหรืออื่นๆเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเวลาที่เรานอนพักเนี่ยก็มักจะดีขึ้นถูกไหมครับแต่บางคนเนี่ย ตอนก่อนนอนก็ไม่มีอะไรแต่พอนอนแล้วสินอนหลับไปแล้วอยู่ๆเนี่ยอาการปวดเนี่ยรุนแรงมากถึงกระทั่งว่าเราจะต้องตื่นขึ้นมาจากการนอนอันนั้นนะอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งซึ่งต้องไปหาหมอตรวจอย่างฉุกเฉินเน้นคำว่าฉุกเฉินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือปวดศีรษะแม้กระทั่งไม่รุนแรงไม่แทบระเบิดแต่ ปวดแล้ว มีแขนขาอ่อนแรงตามมาหนึ่งข้าง คือข้างใดข้างหนึ่งไม่ซ้ายก็ขวา หรือมีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะครับ ลานสายตาเนี่ยแทนที่เราจะมองแบบนี้ เราอาจจะมองได้แค่ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ภาวะที่มีแขนขาอ่อนแรงก็ทำให้เราเดินลำบาก หรือถ้ายิ่งมีอาการน้ำหนักลด แล้วก็ปวดศีรษะด้วยนะครับ มีเหงื่อออกกลางคืนนะครับ บางทีเราเปิดแอร์เย็นๆปรับเครื่องกับเครื่องปรับอากาศเย็นๆ ก็ยังมีเหงื่อออกอยู่ แล้วก็มีอาการปวดศีรษะ ก็จำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์อย่างฉุกเฉินเช่นเดียวกันนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งซึ่งเป็นการปวดศีรษะซึ่งต้องรักษาสาแบบฉุกเฉินก็คือปวดที่ตำแหน่งเดินเบิมนะเช่นเราปวดตรงนี้ก็ปวดตรงเนี้ยกินยาก็ไม่หายสักที แม้กระทั่งไม่ได้รุนแรงไม่ได้ แทบจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีความจำเป็นที่เราต้องไปหาหมออย่างฉุกเฉินเช่นเดียวกันนะครับ สรุปเนี่ยใน สามสี่ ข้อนี้นะครับ มันแปลว่ามันไม่ได้แปลว่าถ้าไม่มีอาการเหล่านี้ ก็ไม่ต้องไปหาหมอ อันนี้ไม่ใช่นะครับ คือ ก็เบื้องต้นก็อาจจะใช้พาราเซตามอลหรือเป็นแก้ปวดธรรมดานี่แหละนะ ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ แต่ถ้าไม่หายก็ไปหาหมอ แต่ถ้ามีอาการ สามสี่ ข้อนี้ต้องไปหาหมอฉุกเฉินนะครับ อย่ากินยาเองนะครับ